สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Suzuki Carry ตู้ทึบนะครับ เดี๋ยวคันนี้ตกแต่งเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ผมเตรียมพร้อมจะส่งมอบนะครับ คันนี้ก็ตกแต่งตู้ทึบมาตรฐานเลยขนาด หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันว่าตู้ทึบแบบนี้นะครับ เป็นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นแบบไหนบ้าง ก็ เริ่มจากตัวตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะทาด้วยสีขาวนะครับสำหรับใครอยากทำสีอื่นก็สั่งได้เลย ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกับบานประตูนะครับ ที่มีเขามีแถมมาให้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ มีทำซิลิโคนเพิ่มเติมนะครับ เอาไว้กันพวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยจะมี ไฟเลี้ยวไฟเบรกเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ ด้านบน ส่วนการเปิดนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ทำตู้แบบนี้แล้วนะครับ ด้านข้างก็ไม่สามารถเปิดได้แล้ว จะเปิดได้แค่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน ก็เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ มันก็จะโล่งๆแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ยังเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวท้ายกระบะ อ่ะตัวนี้นะครับ เรายังสามารถเปิดได้อยู่ ส่วนภายในก็จะบุด้วยไม้อัดนะครับ แล้วก็ตรงหมวกก็ยังสามารถเก็บของได้นะครับ ตัวนี้ก็ความสูงจากพื้นกระบะนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ใครสนใจอยากทำตู้แบบนี้นะครับ ก็เครดิตดีประวัติดีออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือว่าอยากทำเป็นตู้ตะข่ายหรือตู้แบบอื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ